ฮะ สวัสดีครับผมหนุ่มต้นเขยลาวคนอุบลครับมื้อนี้ก็ มาแล่นว่าวอยู่หลังวัดกับลูกกับเมียครับ อยู่บ้านบ่ได้ครับมัน ฮ้อนครับ <laughs> นอนแล้วตื่นครับ ตื่นแล้วลูกก็ชวนมาแล่นว่าวครับ ก็เลยพากันมาครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ เซียนเกิดมันมาแล่นว่าวครับมื้อนี้ครับ โอ้ นี่ขึ้นดีเลยครับนี่ โอ้ ไหนครับเซียนเกิด
มัน
ฮะ
หยุดเลยดิก็หยุดล่ะ
โอ้นะครับ นี่ครับ
หยุดล่ะ
เซียนเตอ โอ้เป็นตะเมื่อยแห้งใช่เนาะ นี่ครับโอ้เดี๋ยวครับ
ลง
คือลงแนวเนาะบาด
น้ำลงอันนี้ ไปเรียนอยู่อย่างนี้
เป็นครับมื้อนี้ ขึ้นอยู่ครับว่าวเซียนเตอ
ขึ้นเนื้อ เล่นมือเดียวนะเสื้อไว้คืน
เมื่อยอยู่ครับ
เอาไปก่อนนะเดี๋ยวเราใส่ เราดื้อ
เอาเซียนเกิดครับนี่ครับ
เราดื้อ
มื้อนี้เอา ว่าวอัน เพิ่นว่าวยังก็คือ
ว่าวกระดาษ
ว่าวเป่าๆมาแล่นครับมื้อนี้ ว่าวกระดาษครับ หรือว่าวขี้กากันนี้ครับ
แน่นอน
ฮะ อ๋อแม่นบ่
ตัดตัวนี้ออกเลยเด้
<laughs> เป็นยังครับ
โอ้ยบอกว่าเป็นมาอย่าง
พอแล้วครับเดี๋ยวจะถ่ายครับ
อย่างมัน
ครับ ไปแล้วครับนี่ เอาแล้วครับนี่แต่ว่าวาวยังไม่ขึ้นอยู่ครับนี่ ว่าวยังแล่นน้ำพื้นอยู่ครับนี่ โอ้ย แนวไหนเนาะครับนี่เตี้ยนเกิดครับนี่ บรรยากาศยามแลงครับอยู่หลังวัดครับนี่ โอ้โอ้ ของเจียนเตอขึ้นดีนะครับนี่โอ้เจียนเตอ
ลูกกระด้าง
หลังวัดของเก่าครับ แต่ของเจียนเกิดไปยังครับมีปัญหาบ่ครับว่าหั่นนี่ เอาครับลองไหมครับนี่เอาดีอยู่น้ำปืนนี่ครับนี่เสื้อกระขาดนะครับนี่ โอ้ย ของเซียนเตอพุ่นครับพุ่นอยู่ไกลๆพุ่นครับพุ่น อุ้ย ฮ้อนครับ ฮ้อนแฮง อยู่นำท่งนำนาครับ ยังฮ้อนปานนี้ ครับ เซียนเต๋อไปครับนี่ โอ้ ว่าวมันขึ้นดีครับ เซียนเต๋อนี่ ประสบความสำเร็จนะครับ ว่าวปักเป้าครับ
ตอนนี้ปึ้งว่าว อ่ะ พี่จับพื้น เบิ่งหลายคน
เซียนเกิดมันก็ทรงผมใหม่ครับมื้อนี้ครับ ใช่ครับ หันหน้าเบิ่งนะครับ หัวบากครับ อีกข้างหนึ่งครับ นี่นะครับ ไปแล้วครับนี่ จวดครับ จวดครับ แล่นอย่างเดียวครับ ลมบ่มีก็แล่นครับ